สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปพาทุกคนไปดูฉากนับนะครับ โอเค เข้า map กันเลยไปกัน โอเคครับ เข้ามาใน map แล้วนะครับ ชื่อชื่อ map ก็อยู่ตรงต้นคลิปเลยเลยนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยก็ชื่อก็ขึ้นชื่อ map ให้นะให้เราเนี่ย โอเคนะ โอเค นี่คือฉากลับนะครับเผื่อเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับ มันคือฉากลับเนาะ นี่ก็เลือกทีมไหนก็ได้นะเปิดเปิดห้องคนเดียวเนี่ยทุกคนเปิด คือเปิดห้องของคนแต่เล่นคนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าแบบเพื่อนมันจะได้ไม่ต้องกวนไง แต่ว่าการที่จะปลดล็อกฉากลับนะครับ อันดับแรกคุณต้องมีเลเวลเกิน คุณต้องมีเลเวลสิบก่อนนะครับ จากนั้นมามามากดที่ Enderman นะครับ นี่ ถ้าทุกคนไปฟาร์มแถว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 เนี้ยเออถ้าเลือกไอ้พวกตัวละครแล้วมันจะให้ฟาร์มเนาะ โอเค กดไปตรง Enderman เลยเลยนะครับ โอเค นี่จากนั้นก็ใช้ สิ่งที่ที่ที่เรียกว่าการวาร์ปนะครับ กด ถ้าท่านเล่นในคอมก็กดคลิกรัวๆนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเล่นในมือถือก็กดไอ้ปุ่มที่มันเป็นนิ้วๆอ่ะทุกคนรัวๆนะ แล้วแล้วก็หันไปด้านบนนะครับ โอเค อันนี้จะพาไปดูฉากฉากลับอันดับแรกก่อนนะครับ อันนี้คือฉากลับอันดับแรกเลยนะครับ ฉากลับอันดับแรกนะครับ ก็คือฉากลับที่สามารถกลับ หรือสามารถรวมพลังได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สมุดวาร์ปนะครับ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยทำเฮ้ยใช้ใช้สมุดวาร์ปมันมันดีกว่านะ แต่แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ครับทุกคน ก็คือทุกคนมันต้องเป็นจำเป็นต้องใช้สมุดวาร์ปเลยนะครับ เพราะว่ามันมันเปลืองนะครับ โอเค นี่ตรงนี้ทุกคนเห็นอะไรดำๆนะครับ นี่อันนี้แหละ อันนี้แหละ กดกดกดไปตรงนี้นะ กดเอ้ย กดไปตรงนี้นะ นี่ จากนั้นทุกคนก็จะสามารถเลือกที่ซ้ำอย่างนั้นว่าทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยผิดผิดผิดจากนั้นก็กดไปไปที่ Enderman เพราะว่าผมจะทำให้ทุกคนดูต่อนี่ ทุกคนต้องมาฆ่าไอ้พวกตัวเหลืองแล้วก็มันมันจะมีบอสอะทุกคน นี่ โอเคนะครับ โอ้โหแบตแบตเหลือสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะรอดไหมนะทุกคนวันเนี้ย ก็ผมว่าไม่น่าผมผมว่าน่าน่าจะรอดแน่ทุกคน แต่ว่าผมจะปิดไมค์ปิดลำโพงก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายถ่ายคลิปไม่ชอบให้เสียงคนอื่นเข้ามาในคลิปนะครับ เวลาแต่ว่าเอิ่มผมขอบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้มันมา spoil นะครับ นี่ ก็ต้องอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้มัน spoil นะครับทุกคนก็คือ พรุ่งนี้ก็จะทำคลิป นะครับทำคลิปเป็นแนว survival นะครับ ก็ จะจัดก็จะก็ผมก็จัดไว้วันนั้นนะครับ ว่ามีใครเข้ามาบ้าง ซึ่งก็จะ random การเข้านะครับ เพราะว่า คือบางคนก็เล่นกันไม่เป็นเวลาใช่ใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยไม่อยากจะแบบไปแบบไปไปยุ่งกับกับชีวิตวิทวิทเขาแบบสมมตินะ ถ้าผมบังคับว่า พี่ยูตะวันนี้พี่พี่พี่ต้องตื่นให้ทันนะหกโมงเช้าเนี่ย มันจำเป็นไปไม่ได้ทุกคน โอเคครับและสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งสู่หนึ่งพัน subscriber ไปกัน บ๊ายบายฮะ บ๊ายบายฮะ ไปกัน